ไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ใครอยากจะเห็นน้องเมย์คนสวยนะคะ กินกันจุๆแบบนี้หรือว่าอยากจะให้น้องเมย์นะคะ ไปท้าร้านไหนนะคะ เพื่อกินเยอะกินจุกินเก่งกินไวแบบนี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหวาจะจัดให้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ อยากจะมาท้าประลองน้องเมย์กินนะคะ หรืออยากจะมาร่วมสนุกกับพวกเราสามารถคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ inbox มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะคะคลิปดีๆแบบนี้นะคะ สนับสนุนโดยตลาดไชยทิศค่ะ ตลาดไชยทิศนะคะเลียบทางรถไฟตลิ่งชัน เปิดให้บริการทุกวันนะคะ มีทั้งในโซนของตลาดสด และตลาด night market ค่ะ ตอนนี้เพิ่มเติมมีตลาดพระเครื่องของสะสมของเก่าด้วย มีตลาดนัดมือสองนะคะ เป็นแบบสไตล์แบร์กับดินนะคะ อยู่ด้านหน้าตลาดติดถนนนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเต้นแอโรบิกพร้อมกับกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะ ยังไงฝากติดตามนะคะคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ที่เพจตลาดไชยทิศค่ะ หรือว่า add ไลน์นะคะ @cytmarket ใส่แอดนำหน้าค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ